สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคมมาฝากกันนะคะ ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เราจะมาเริ่มที่การงานการเงินก่อนนะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว ลองดูเรื่องราวก่อนนะคะ หรือบางทีจริงๆแล้วนะ เราดูแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ไพ่ดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนไพ่ออกมาไม่ดีนะ เราก็ระมัดระวังตามนั้นนะคะ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะ ผ่อนหนักเป็นเบานะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ มาดูการงานการเงินกันก่อนค่ะ The Chariot นะคะ เดือนนี้ก็เหนื่อยพอสมควรค่ะนะคะ มีสี่ถ้วยมี Judgment นะคะ เหนื่อยแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างน่าจะที่เรารอคอยน่าจะใกล้ที่จะมาแล้วนะคะ ความสำเร็จนะคะ โอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น บางทีเราอาจจะมีการที่แบบว่าวางแผนที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอยากให้ชาวราศีกันย์เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันเป็นโอกาสดีขอให้เปิดใจรับโอกาสนั้นนะคะ อาจจะไม่มั่นใจอาจจะคิดมากหน่อยคือกังวลนะว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จไหมเราจะทำได้หรือเปล่ามันจะมีปัญหานู่นนี่นั้นไหมเพราะว่าเรารอบคอบมาก เราคิดละเอียดนะคะ ซึ่งมันก็ดีแต่ว่าอย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะเอ่อบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่ามันจะสำเร็จไหมแต่ว่าถ้าเราทุ่มเทนะมันมี The Chariot มี Justice ชาวราศีกันย์ด้วยความละเอียดรอบคอบด้วยความเอาจริงเอาจังและความทุ่มเทความเป็นนักสู้ของคุณนะคะ เรียกได้ว่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรอกคุณสามารถจัดการได้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจมีความกังวลใจบ้างในเรื่องของการงานในเดือนสิงหาคม แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ สู้ได้แล้วก็จัดการได้ทุกอย่างนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ต้องใช้คำว่าทุกอย่างเลย ความเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลของคุณและความเป็นนักสู้นะคะ จัดการได้ให้เชื่อมั่นตัวเองไว้ ในส่วนของการเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันเป็นเงินที่มาจากการทำงานน่ะนะคะ คุณทำงานไม่หยุดคุณสู้เต็มที่ เพราะฉะนั้นการเงินแม่หมอมองว่าไม่มีปัญหา แถมมันมีโอกาสดีๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ มันเหมือนกับว่าในเรื่องของการเงินมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลมาก แค่วางแผนการเงินให้รัดกุมนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนคือมันเหมือนกับว่าโอเคแหละบางทีไอ้ช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมเราอาจจะรู้ว่าเออเงินเราจะเข้าเท่าไหร่นะคะ วางแผนให้รัดกุมว่าเราจะเก็บเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่นะรายจ่ายประจำเท่าไหร่มีอะไรบ้างนะคะ รายจ่ายฉุกเฉินยังไงนะคะ ความเป็น justice ของคุณเนี่ยคุณละเอียดรอบคอบอยู่แล้วนะคะ วางแผนได้ดีแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นไปตามแผนแล้วก็จะไม่มีอะไรนะคะ เผื่อเงินสำรองไว้เราจะทำให้จะทำให้เราไม่ต้องไปกังวลมากนะคะ ในเรื่องของเอ่อบางท่านถามแล้วโชคลาภมีไหมแม่หมอ <laughs> โชคลาภก็แล้วแต่บุญแต่กรรมอ่ะมันมี judgment ขึ้นมาเอ่อถ้าที่ผ่านมาทำบุญมาเยอะนะคะทำบุญมาเยอะแล้วเราก็อ่ะที่ผ่านมาก็ถูกอยู่บ่อยๆนะอะไรประมาณเนี้ยก็อ่าอาจจะก็ได้นะคะแต่ว่าแม่หมอมองว่าไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่เอาแค่สนุกสนุกก็พอนะคะมันมันมันเด่นที่เงินมาจากการทำงานของเรามันต้องเหนื่อยอะ เรียกได้ว่ายางตายออกถึงจะได้เงินนะคะภาษาอีสานจะพูดกันแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของความรักกัน คนโสดกันก่อนนะคะสิงหาคมนะคนโสดราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างสองไม้ค่ะนะคะน่าจะเอ่อเพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะอยากเลื่อนฐานะเป็นแฟนนะคะเพื่อนเราบางคนคุยคุยกันอยู่นะคุยกันเป็นเพื่อนอยู่ดีๆพอเห็นเราโสดอาจจะอยากเลื่อนสถานะเป็นแฟน <laughs> น่าจะมีคนเข้ามาคุยนะมี The Magician ด้วยแต่บางทีสำหรับชาวราศีกันย์เองอาจจะอาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะเราอยากพิจารณาแบบว่าให้ชัดๆหน่อยนะคะมันมีห้าถ้วยมาขวางด้วยนะคะเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเรื่องราวเก่าๆนะจากความสัมพันธ์เก่าบางทีมันก็เราก็ยังนึกถึงบ้างอะเนาะนะคะมีสองจิตสองใจบ้างยังไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่เท่าไหร่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าคุณเองคุณก็พอใจกับคนที่เข้ามาคุยนะอาจจะยังเป็นคุยแบบทางไกลนะคะอาจจะเพิ่งแค่แชทแชทกันนะแชทกันไปแชทกันมาแต่คุณรู้สึกดีนะคุณรู้สึกว่าเออมันก็อาจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะคุณมีความรู้สึกที่ดีนะเพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะด้วยด้วยความวุ่นวายใจเราก็อยากให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนเรายังไม่อยากที่จะรีบร้อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอออยู่แบบเนี้ยมันก็มีความสุขดีทำงานนะคะอยู่กับครอบครัวแล้วคุณก็สนุกนะบางท่านต้องบอกว่าคุยหลายคนด้วยซ้ำนะชาวราศีกันย์คุยคุยคือมันไม่ผิดอะไรนะเพราะว่าคุณยังโสดไงคุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าเออฉันจะคบคนนี้ฉันจะคบคนนี้เป็นแฟนโน่นนี่นั่นนะคะคุณ คุณมีเสน่ห์อะนะคะคนนู้นคนนี้ก็อยากมาคุยเพียงแต่ว่าเออขอเวลาสำหรับที่จะเอ่อปล่อยวางเรื่องราวในอดีตซะก่อนนะคะขอให้พร้อมแต่จริงๆอยากให้ชาวราศีกันย์แบบว่ามองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีนะจริงๆเราเงยหน้าขึ้นมาแล้วเราก็ก้าวต่อไปดีกว่านะคะอดีตทิ้งมันไปนะคะคนโสดราศีกันย์เนาะฝากเอาไว้นะคะ มาดูคนมีแฟนกันค่ะนะคนมีแฟนแม่หมอขอพูดถึงคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีดีกันมาโดยตลอดก่อนก็แล้วกันนะคะว่าเดือนนี้จะยังดีอยู่ไหม ต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะ คือบางทีความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นอยู่แล้วเราก็มีเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะมี The Star มี The High Priestess มี The Lover ค่ะ มีห้าดาบนะคะ มีสองถ้วย สิ่งที่ชาวราศีกันย์ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วต้องระมัดระวังคืออะไรนะคะ คือการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียงกัน ปากเสียงด้วยเรื่องอะไร ปากเสียงด้วยเรื่องคบซ้อนคุยซ้อน เรื่อยเรื่องของความหวาดระแวง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสองคนคบกันแบบมีระยะห่างก็ได้ เราก็ใช้ชีวิตของเราเป็นส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ เราไม่ได้คบกันแบบว่าตัวติดกันน่ะแต่รักกันนะไม่ใช่ไม่รักกันนะคะ แต่บางทีอาจจะมีเรื่องราวที่มันเหมือนกับว่ามีความหวาดระแวง มีความแบบมี เอ่อ อาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างมา หรือก็สังเกตแฟนอยู่อะไรประมาณเนี้ย หรือมีการจับผิดกันได้อะไรสักอย่างอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าจะคุยกันด้วยเหตุผล แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดคำจาที่รุนแรง อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เลวร้ายจนเกินไปนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกัน คุยกันด้วยหลักฐานนะ อย่าลืมว่าเราสองคนรักกันอยู่นะคะ มันมีสองถ้วย เรารักกันอยู่ เราไม่ใช่ไม่รักกัน คือบางทีใครคนนึงอาจจะหวั่นไหวไปแบบด้วยความแบบเออไม่ได้ไม่ทันคิดก็ได้ เช่นสมมติว่าบางทีแฟนเราด้วยความเจ้าชู้ ความเจ้าเสน่ห์ของเขา เอ่อ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปคุย คือเขาเจ้าเสน่ห์ คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาคุย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่หนักแน่นนะคะ โอกาสที่จะทะเลาะกันเรื่องนี้ โอกาสที่คุณจะแบบว่า เธอไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย ลมขึ้น ด้วยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ อาจจะเป็น เป็นช่วงที่แบบว่าอารมณ์มันมันหงุดหงิดนะคะ คือถ้าปกติเราอาจจะไม่เป็นแบบนี้ เราอาจจะไม่ไปโวยวายหาเรื่องกันเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะ เนี่ยต้องระมัดระวัง บางสิ่งบางอย่างนะคะ เราอาจจะต้องอดทนก่อนนะคะ อดทนแล้วก็รอดูสถานการณ์ คือในเรื่องของความเจ้าเสน่ห์ของแฟนเราเนี่ย คือบางทีมันแก้ไขได้ยาก ตัวเขาเองนะคะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะ อันนี้แม่หมอต้องบอกว่าขอมองในแง่ดี เพราะว่าเราพูดถึงคนที่มีความสัมพันธ์ดีมาก่อนหน้านะคะ ไม่ใช่คนที่ทะเลาะกันเรื่อยๆ คือจริงๆคุณอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่า คือบางทีแฟนคุณก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาคุยนะคะ ก็ ก็ต้องอดทนนะคะ พยายามพูด พยายามคุย แล้วก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เอ่อ ยังไงก็ตามแต่ อย่า อย่าไปคิดว่าโอ๊ย โอ๊ย เธอจะไปไหนก็ไปไม่เอาแบบนั้นนะคะ เราต้องอดทนก่อน แล้วก็หนักแน่นให้มาก มั่นคงให้มากกับความสัมพันธ์ เพราะว่ารักกันอยู่นะคะ อ่า โอเค ทีนี้สำหรับชาวราศีกันย์ที่ เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ สิงหาคมจะเป็นอย่างไรค่ะ สิบไม้ Justice นะคะ Strength The Chariot เหนื่อยเหมือนกันเนาะสิบดาบค่ะ มีทั้งสิบดาบสิบไม้ ชาวราศีกันย์ที่มีปัญหามาก่อนหน้านะ สิงหาคมคุณจะรู้สึกว่าคุณยังเหนื่อยมากอยู่เลยนะคะ มองยังยังไม่เห็นทางออก ยังไม่เห็นทางที่จะแก้ไขปัญหา แล้วถามว่า แล้วถ้าสมมติว่าคุณคุณอยากจะเลิกอะมันจะได้เลิกไหม มันอยู่ที่ตัวคุณเลย แต่แม่หมอมองว่าคุณคุณจะทนอยู่ต่ออีกสักหน่อยอะค่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่ตัดสินใจช้านะคะ เอ่อตัดสินใจช้าแล้วเขามีความเป็นนักสู้สูงมาก เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้คุยกันเป็นหลักเป็นการว่า เออ เลิกกันเถอะ คือถ้าแฟนเราไม่ไม่พูดออกมาว่าเธอไปจากชีวิตฉันสักทีฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยู่แล้วประมาณเนี้ยเราก็คงไม่ไป ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันก้ำกึ่งไม่รู้จะเลิกหรือไม่เลิก มีแนวโน้มว่าคุณจะทนนะคะ ก็ทนไปเรื่อยๆเนี่ยนะไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยความอดทนสูงค่ะเนาะนะคะก็ก็ต้องรอดูสถานการณ์แบบอาจจะเป็นช่วงที่กำลังแบบว่าเราก็นิ่งเขาก็นิ่งกำลังพิจารณากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ มันอาจจะเป็นคนสองคนที่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไปอีกนะคะ นิ่งจริงๆค่ะ สิงหาคมนะคะ ฝากชาวราศีกันย์เราต้องอดทนแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะปัญหามันยังมีอยู่ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ แล้วก็เรายังไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์ตอนนี้ได้ด้วยซ้ำตัดสินใจก็ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองนะคะ ช่วงที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขา เราก็ลองพิจารณาดูว่าเอ๊ะปัญหามันเกิดจากอะไร แก้ได้ไหมนะคะ มันเกิดจากเราหรือเปล่า หรือเกิดจากแฟนเรา ถ้าเกิดจากแฟนเรานะ จะบอกยังไงให้เขาได้แก้ไข หรือเขาจะยอมแก้ไหมก็ต้องได้อดทนรอก่อน คือหลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่ในช่วงคาราคาซัง เพราะฉะนั้นเราจะไปเร่งสถานการณ์คือเหมือนกับว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราใจร้อนแล้วเราบอกว่าเนี่ยเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะเคลียร์สักทีเนี่ยอยากที่จะนู่นนี่นั่นคือบางทีมันไม่ได้ดั่งใจเรา เพราะฉะนั้นราศีกันย์นะคะ คุณต้องอดทนนะคะ ให้สมกับความเป็นธาตุดินของคุณนะคะ ก็ให้กำลังใจชาวราศีกันย์ค่ะคาราคาซังอยู่ต่ออีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ากันยายนนะคะ มันจะดีขึ้นไหมจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์หรือเปล่านะคะ ทนอึดอัดนิดนึงนะโอกาสหน้านะคะ ค่อยกลับมาพบมาคุยกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ